Go.
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ขู่สู้คนครับผม พบกับผมบักลาเอิร์ธคนเก่าคนเดิมพี่น้องครับเพิ่มเติมพี่น้องครับพี่น้องเมืองบรรยากาศครับ พี่น้องว่าอยู่ใส่เอานี่ ครับพี่น้องครับแกงเรื่องจานครับพี่น้องครับผม มื่อนี้ เป็นเวลาตีห้าห้าสิบห้าครับพี่น้องครับหกโมงเช้ากับว่าได้พี่น้อง เมาแล้วพี่น้องครับมื่อนี้โอ้ไม่ได้เมาเมาเล่นครับเมาเล่นครับหยอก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  ผม มันมีอย่างไรครับพี่น้องครับให้มาเบิ่งวิถีชีวิตแบบ แบบบ้านเฮาครับพี่น้องครับหาซื้อไปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับภาคอีสานนะครับพี่น้องครับบ่แม่นทะเลนะครับพี่น้องอย่าเข้าใจผิดครับนี่ครับหมู่ของผมครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ มาตั้งแต่ตีสี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ครับพี่เอ็มครับแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับ หนุ่มเอ็มบ่าวชัยภูมิครับผม
นี่ <laughs> หนุ่มเอ็มครับเอาอันนี้นะครับมือกีตาร์ครับพี่น้องครับ นี่ครับผม พี่ชานครับ หน้ามนคนสารคามครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอาอาจารย์แป้งอาจารย์แป้งแนะนำตัวนี้ไปใส่มาใส่อ่ะ
ครับจานแฟงครับสามขาครับ
นี่
เนี่ยขาที่สามนี่
อาจารย์แป้งสามขาครับ เอาคนต่อไปครับพี่น้องครับคนต่อไปครับ
โอโอโอเวนคนนางสนองครับ อุบลอุบล
นี่ครับพี่น้องครับพี่น้องบักบอซื้อนะครับพี่น้องครับ นี่ครับคนต่อไปครับผม นี่ครับพี่น้องครับแบบหล่อครับพี่น้องครับ ครับบังไฟโก้ยโสธรครับผม วันนี้มาหลายคนครับพี่น้องครับ อันนี้เบ้าเอ สมุนมังสาหารครับ
ไปแล้ว
เอาครับคนต่อไปครับพี่น้องครับสาวสวยประจำทีมงานครับ สาวสวยประจำทีมงานครับแนะนำตัวนี้ แนะนำตัวได้อยู่ นี่ครับพี่น้องครับ หมูผมครับ สาว ที่สวยที่สุดในคณะผมครับพี่น้องครับ อยู่นวลจันทร์ครับเอาครับพี่น้องครับมือกล้องครับพี่น้องครับมือกล้องครับพี่น้องครับ นี่
ครับผมสวัสดีครับผมเมฆธนวุฒิคนขอนแก่นครับผม
นี่ นี่ครับพี่น้องครับเซนเมฆครับพี่น้องครับ อ่ามื่อนี้ก็ว่ามีอย่างไรพี่น้องครับเห็นว่าเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเช้าครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้สาวครับพี่น้องครับ งามครับครับพี่น้อง ผมก็แอบมากอยู่แหละพี่น้องเอ้ย ไม่หรอกนี่เบิ่งแบบว่าเมฆ เมฆเมฆมายืนซื้อนี่ดู นี่ ยืนซื้อนี่ ยืนซื้อนี่ นี่แหละ นี่ครับพี่น้องครับ สิเมครับพี่น้องครับมึงเล่นน้ำแล้วครับพูดหนึ่งครับ โสดทุกคนครับวันนี้โสดไหม นี่ครับ เล่นน้ำครับไอเอ็มเอา นี่ครับพี่เอ็มครับเล่นน้ำครับพี่น้องครับมื่อนี้ก็ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องครับผม วิถีชีวิต แบบบ้านเฮาครับพี่น้องครับ มื่อนี้มีเมนูอย่างครับพี่น้องมาเบิ้งครับอ่ะ
เอาแบบนั้นวะ
พี่น้องเบิ้ง
โอ้กูกินแล้วเพื่อน
อย่างหมูครับ
แบบเละ <laughs> แบบเละบอมาไล่อยากกันเละ
ครับพี่น้อง หัวปลาคอครับหัวปลาคอ นี่ครับพี่น้อง มื่อนี้เขาบ่มีหัวปลาคอครับพี่น้องครับเบิ้งครับ นี่พี่น้อง ตาผู้ใหญ่สุพรรณครับพี่น้องเอียงนี่เขาเอิ้นนี่
อันนี้ได้เบิร์ดบ่เนี่ย
นี่พี่น้องเบิ้งครับ
เครื่องเบิร์ดเลย
ย่างหมูแต่แล้วพี่น้องเบิ้ง นี่ครับ ย่างหมูแต่แล้ว
แต่โด เสื่อมสนเอาไว้ก็บ่อยู่ คือสิบ่ฮู้เหตุใจนะบ่นอสิเศร้าแรงขึ้น
แล้วพี่น้องครับ ชีวิตบ้านเขาครับพี่น้อง
ห่วงแต่เจ้าเอาใจ
เมื่อนี้ก็มีอย่างไรครับพี่น้องครับให้มาเบิ่งพี่น้องบรรยากาศธรรมดาบ้านเขาซื้อแล้วครับพี่น้อง
วางไว้เป็นคู่ชีวิตติดอยู่แค่หนึ่ง
ใครที่อยากมาก็มาได้นะครับผมแจ่งเรื่องจาน ตั้งอยู่ตั้งอยู่อำเภอ น่าจะเป็นอำเภอเมืองพี่น้องครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ สามารถมานั่งเล่นชมวิวได้ครับพี่น้องครับสามารถมากางเต็นท์ชมวิว ได้นะครับพี่น้องครับบรรยากาศเศร้าๆครับพี่น้อง มากันหลายคนครับพี่น้องครับ ตอนนี้หมู่ผมก็เริ่มไปเป็นทางใหม่แล้วพี่น้องครับ บรรยากาศครับผม ครับพี่น้องครับผมนี่แหละครับผม ชีวิตในวัยมหาลัยครับพี่น้องครับเสาร์อาทิตย์พี่น้องเอ้ยหาออกมาเล่นพี่น้องครับมาเล่นสร้างความสัมพันธ์ มิตรภาพหมู่พวกต่างอำเภอต่างจังหวัดมารู้จักกันครับพี่น้องครับ เป็นความรักที่อบอุ่นแบบนึงครับความรักแบบเพื่อนครับพี่น้องครับ แบบว่านี่ครับพี่น้องครับชีวิต บ้านเขา นี่แหละพี่น้องเอ้ย หมู่กับหมู่กับมาจากต่างจังหวัดแน่แต่ว่าจังหวัดมาจากภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือมาหมดพี่น้องเอ้ย ชีวิตบ้านเขา ครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ให้มาเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอบอุ่นพวกผมซื้อครับผมครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องอีสานร้อยแปดหรือว่าช่องหลาเอิร์ธ Channel ด้วยครับพี่น้องครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม